เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ เจริญธรรมยามเช้านะคะสำหรับเช้าวันนี้ค่ะวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะ เช้านี้นะคะมีกิจกรรมที่น่าสนใจค่ะ ก็คือกิจกรรมเดินตามรอยพระโพธิสัตว์พ่อครูสมณะโพธิรักษ์นะคะ ตอนนี้บุญนิยมทีวีก็กำลังถ่ายทอดสดอยู่เช่นกันนะคะ ตอนนี้ค่ะ
ครับผมเราเริ่มเดินขบวนกันแล้วนะครับเชิญเลยนะครับ
ผู้นำแถวก็จะเป็นท่านสมณะ ท่านสิกขมาศนะคะ แล้วก็ชาวชุมชนแล้วก็
เดินขบวนเดิน
ผู้ร่วมกิจกรรมงาน
กิจกรรม
เดินออกกำลังกายนะครับ
พุทธาภิเษกค่ะ
เดินเยี่ยมชมชุมชนปฐมอโศกนะครับ
งานนี้นะคะเราก็
เดินตามรอยพระโพธิสัตว์นะครับ
จะมา
พี่ดิษเชิญเลยครับ
เยี่ยมชมชุมชนปฐมอโศกซึ่งถือว่าเป็นชุมชนแรกนะคะที่พ่อครู
อยากจะให้ทุกคนนะครับลอง ย้อนนะครับ สมมุติว่าซ้ายขวาของเราเนี่ยนะครับ
สร้างขึ้นค่ะ
เมื่อประมาณสัก
กิจกรรมจะเป็นอย่างไรก็
40 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยครับยังเป็นพื้นที่ที่โล่งเปล่านะครับ
ติดตามชมกันได้เลยนะคะ
เป็นพื้นที่ว่างเปล่า แล้วก็เป็นใช้ในการทำนานะครับใช้ในการทำนาไม่มีต้นไม้แม้สักต้นนะครับ เมื่อเวลาผ่านไปนะครับพ่อครูนะครับ ปี 2527 นะครับผม
ด้านขวามือฝั่งนี้จะเป็นโรงช่างนะครับเมื่อก่อนก็จะมีช่างหลายช่างนะครับหลายนะครับอยู่ด้านขวามือนะครับส่วนด้านซ้ายมือด้านนี้นะครับก็จะเป็นศูนย์เจาะวิจัยเพื่อผลิต ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับ
ผลิตสมุน
แชมพูผลิตภัณฑ์น้ำยาซักผ้านะครับพวกเราก็ยังไงก็ต้องพึ่งพาตัวเองนะครับเรื่องพวกนี้จะเป็นเรื่องที่พวกเราต้องฝึกหัดตั้งแต่เล็กนะครับพวกน้ำยาซักผ้าสระผม
ผลิตภัณฑ์ มาเรียน
ต่างๆแล้วก็ขยับเข้าไปข้างในก็จะมีโรงกรดนะครับผมไม่แน่ใจว่ายติธรรม จบม.6 ให้ได้นะแล้วก็รับกรดจากหลวงปู่ ก็พวกผมก็ส่วนใหญ่ก็สุดท้ายก็ยังทำได้นะครับได้รับกรดจากหลวงปู่นะครับแล้วก็กรดก็ผลิตจากที่นี่เหมือนกันนะครับ
ฐานตัดเย็บมีฐานตัดเย็บด้วย
ครับมีฐานเย็บด้วยนะครับก็ที่จริงก็จะ หาดอโหสิครับ
ระวัง
บอกว่าอ่างลงหินพวกเราเนี่ยก่อตั้งเมื่อ ช่วงพฤษภาธมิฬพอดีด้วยนะ
บรรยากาศยามเช้านะคะโอ้โห
พี่ดิก็เชิญครับ
อากาศวันนี้เย็นนะคะอุณหภูมิตอนเช้าอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 23 องศาเซลเซียสค่ะ
หัวขบวน
ตอนนี้ขบวนได้ออกจาก
มาถึงหน้า
หน้าบวรปฐมอโศกกันแล้วนะคะ ก็ท่านติขาวีโรท่านสมณะเดินดินติขาวีโรก็ได้บอกว่าการเดินขอให้เดินแบบตามสบายจะแวะตรงไหนก็ได้นะคะจะสนทนาพูดคุยกันยังไงก็ได้เราไม่ใช่เดินแบบธรรมยาตราค่ะแต่เดินเหมือนกับชมบรรยากาศแล้วก็ชมกิจกรรมชมกิจการที่พ่อครูสมณะโพธิรักษ์ได้สร้างไว้ค่ะตอนนี้เราก็มาตามรอยท่านนะคะเพื่อเห็นว่าให้เกิดความภาคภูมิใจนะคะว่าบ้านเมืองนี้พ่อสร้างเอาไว้นะคะ มีความเจริญรุ่งเรืองกันอย่างไรค่ะ
ก็จะกลายเป็นโรงกรดปีต่อไปของชาวอโศกนะครับมีที่ ช่วยเหลือแล้วก็ เอื้อเฟื้อกิจกรรมกับทางศิษย์เก่าด้วยนะครับ ตรงทาวน์เฮาส์ตรงนี้
ภายในขบวนนะคะ ก็มีทั้งท่านสมณะท่านสิกขมาศค่ะ เดี๋ยวเราจะไปคุยกับท่านสิกขมาศนะคะ ที่เคยอยู่ที่บวรปฐมอโศกกันค่ะ กราบนมัสการท่านสิกขมาศค่ะสิกขมาศจะนึกรำลึกถึงปฐมอโศกอย่างไรบ้างคะท่านเคยอยู่ปฐมอโศกกี่ปีคะ
ค่ะเชิญค่ะ โอ้โห เคยอยู่ปฐมอโศกเนี่ย18 ปีค่ะตั้งแต่เริ่มสร้างใหม่ๆอะนะคะขนอิฐขนหินกัน ค่ะ ก็รู้สึกว่า ต้นไม้ร่มรื่นขึ้นมาก
ค่ะ
แล้วก็ แต่ก็ประชาชนที่เคยอยู่ก็แก่แล้วก็หายไปหลายหลายท่านเลยนะคะ ก็ แต่ยังดูดีอยู่พอตอนนี้เรามากันเยอะๆก็ยังดูครึกครื้นเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ สิ่งที่ ท่านสิกขมาศจะรำลึกถึงโดยเฉพาะเมืองที่พ่อครูสร้างเป็นเหมือนเป็นชุมชนแรกเลยนะคะ มาถึงวันนี้อะค่ะ
ใช่
ท่านว่ากิจกรรมกิจการอะไรที่ทำให้มีผลเจริญขึ้นได้อย่างนี้ค่ะ
ก็พวกเราก็ช่วยกันทำงานทำการนะทั้งโรงเรียนสัมมาสิกขาทั้ง
ที่ลงทางใช่ไหมเมื่อก่อนเกี่ยวได้นะครับก็จะ
อะไรอะยาสมุนไพรดังมากนะคะที่นี่
ค่ะ
ด้านซ้ายมือก็จะมีพวกโรงธูปคล้ายๆแบบนี้ครับถ้าเราผ่านไปครับโรงธูปโรงอะไรนี่ก็จะมีตัวอะไรที่แต่มากิน
ทำดีมากเลยยาสมุนไพรเยอะแยะแล้วก็ โรงแชมพูค่ะ อ๋อแล้วข้างหน้าก็จะมี
ตัวเหี้ยนะครับมากินเนื้อนะอะไรพวกนี้มา
ร้านค้า หลายร้านเลยศาลาหนึ่งศาลาสองศาลาสามซึ่งพวกเราเนี่ย
กินแล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งครับผมเนี่ยจะต้อง ตื่นจากในวัดเพื่อที่จะไป
ก็ขยันช่วยกันทำงานเต็มที่เลยค่ะ
ปิด
สิกขมาศอยู่ช่วงที่พ่อครูสร้างใหม่ๆด้วยใช่ไหมคะ
สนามไฟแล้วสนามไฟที่อยู่ที่ด้านหน้า
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นบรรยากาศมันจะเป็นเหมือนตอนนี้ไหมคะ
โอ้โหแบบต้นไม้ใหญ่ยังไม่มีนะคะ
เพราะว่า วันนั้นหนึ่งวันมันเป็นวันพระจันทร์เต็มดวงช่วง
แล้วก็มีบ้านแบบเรือนไทย แล้วพวกเราก็สร้างลำธารภูเขาน้ำตก
ช่วงลอยกระทงครับ เขา ไฟทะเลาะ
สีมาก็ปลูกต้นไม้ตั้งแต่ต้นสัก2 คืบอะนะคะ
ก็มีคนเสียชีวิตหนึ่งครั้งอยู่เพื่อนผมก็
ที่ทุกวันนี้เห็นเยอะๆ
ขับรถตอนเช้ามา
ยังอยู่ใช่ไหมคะ
สูงๆ
ก็ต้องถอยรถ
ก็สูงๆหมดเลยหาต้นประดู่เงี้ย
ก็ต้อง
เมื่อก่อนไม่มีต้นไม้ใหญ่อย่างนี้เลย
ถ้าต้องเข้าโรงเรียนคือ
ไม่มี มีแต่
คืนนั้นผมก็จะต้องมาปิด
พงหนามทางดอ
น้ำสมุนไพร
แล้วก็
ตอนตีสอง
ต้นกระถิน
ค่อยปิดก็ไม่ได้
ขุดต้นกระถิน
อืม
เปิดแก๊สเปิดอะไรอยู่ครับก็ต้อง
ออก หนามนางดอออกแล้วก็ปลูกประดู่ค่ะ
อื
<laughs> จะเห็นประดู่แดงเนี่ยออกดอกแดง
ม
ตอนตีสองแล้ววันนั้น
เต็ม ส่วนใหญ่จะเป็นประดู่ดอกสีเหลืองค่ะ
ไฟข้างทางตรงข้างหน้านี้ครับปิดหมดเลยครับ
แล้วก็จะมีพวกอินทนินสลาวอะไรเงี้ย
วันพระจันทร์เต็มดวงครับ ไฟไม่มีไฟอื่นมีแต่วันนั้น
พอโรงเรียนเปิดเดือนพฤษภาเนี่ยโห
หมาก็หอนครับ
ดอกถ้าขึ้นไปบนศาลางานเนี่ย
นกต่อกินข้าวหอนสองรอบครับหอน
จะเห็นสีเหลืองสีม่วงสลับกันสวยงามมากเลยค่ะ <laughs>
ทุกเซตเลยครับ ก็ ท้ายก็ต้องไปแล้วก็
การเดินตามรอยพระโพธิสัตว์มันก็มีนัยยะนะคะ
ไป
สิกขมาคิดว่าญาติโยมควรเดินตามรอยพระโพธิสัตว์อย่างไรบ้างคะเพื่อที่จะให้เราสามารถที่จะปฏิบัติธรรมหรือว่าบรรลุธรรมกันได้เนี่ยค่ะ
มีอะไร ไปตั้งแต่ น้ำ
โอ้ เรื่องสำคัญก็คือต้องเดินตามศีล ให้มีศีลที่บริสุทธิ์มากๆเลยค่ะ อย่างน้อยศีลห้าต้องทำให้ได้นะคะอบายมุขให้หมดเลย แล้วก็พ้นจาก ศีลพัตตปรมาส ศีลพัตุปทานทำจริงให้ได้จริงถึงจิต แล้วก็
ลงปุ๋ยเนี่ยนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยพอย้ายจากหน้าวัดนะครับ
ไม่หลงในเรื่องเทวนิยมค่ะ
ตอนนั้นผมอยู่ประมาณม
เพราะพ่อครูสอนชัดเจนเลย ว่าเราจะต้องเป็นพุทธแท้ๆ
.5 นะครับครูเนี่ยอายุประมาณ
ไม่เป็นคนที่อ้อนวอนบวงสรวงอะไร
39เองครับ
เราต้องเชื่อกฎแห่งกรรม
ก็เริ่มทำลงปุ๋ยก็บางทีก็จะพามาดู
ค่ะ
กราบขอบพระคุณสิ่งมาก
การวาง
ค่ะสาธุ
ค่ะ
โครงสร้างของโรงปุ๋ยว่าเนี่ยอาจะ
ค่ะ ตอนนี้ก็
ทำโรงปุ๋ยของตรงนี้นะเนี่ยเป็นที่ใหม่ของพวกเธอนะ
ยังไม่ถึงปากซอยนะคะปากซอยที่จะเป็นโรงปุ๋ยพลังแผ่นดินค่ะ
ก็จะมา
ก็จะเก็บบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ชมกันมาตลอดนะคะนู่นนะคะแถวญาติธรรมเราอยู่นู่นนะคะไม่แน่ใจว่าอยู่ถึงหน้าประตูเราหรือเปล่านะคะ
ตอนนั้นครับเริ่มมีจาก โครงสร้างเล็กๆเครื่องจักรเครื่อง มือต่างๆก็ยังไม่มีครับก็จะ